คนที่มีรายได้ทางอื่นได้เปรียบมาก
อืม
สามารถลงทุนตามกระแสเงินสดที่ได้รับ นั่นหมายความว่าคุณสามารถทยอยซื้อตราบเท่าเพราะว่าอย่าลืมว่าคนที่มีกระแสเงินสด คุณจะมีเงินเย็น
อืม
ส่วนเกินที่เพิ่มขึ้นเสมอทุก ๆ เดือน
อืม
เงินเย็นคืออะไรเงินเย็นคือเงินที่ตัดออกจากชีวิตได้โดยที่มาตรฐานชีวิตไม่ได้ตกลงไปเลย
อืม
นะครับและปล่อยให้มันไปทำงานนานๆได้ นั่นหมายความว่าเอาเงินที่รับมาเรื่อยๆเนี่ยทยอยซื้อทยอยซื้อ
อืม
ไม่จำเป็นต้องแบ่งเป็นไม้ แต่ทยอยซื้อตามเงินสดเข้ารายรับที่มี
หลายคนบอกว่าเป็น วี ไอ ต้องเก็บหุ้นตอนที่คนไม่รู้ นั่นคือช่วง
ครับ
ช่วงจังหวะแรก ๆ ที่เราจะเก็บหุ้น อาจจะไม่ต้องรอใครสิทธิ์ ต้องเก็บหุ้นตอนที่คนยังไม่รู้
อ่าใช่
คือหุ้นอาจจะยังไม่เดินหน้าไปไหนนู่นนี่นั่นนะฮะ
ถูกต้อง ใช่
สภาพคล่องนี่สำคัญสำหรับ สำหรับเรามากขนาดไหนฮะ
เอ่อปกติพี่ไม่ได้ดูพวก
สภาพคล่องหุ้น
volume ใช่ไหมอ่าแสบหมายถึง
อ่าฮะ
volume ที่เข้าหุ้นตัวนั้นอ่าปกติพี่ไม่ได้ดูอย่างนั้นแต่แต่ที่ที่ที่แสบพูดเนี่ยมีประเด็นนะเอ่อประเด็นว่า
ใช่ครับใช่ครับ อือฮึ
วี ไอ เลือกหุ้นที่คนไม่รู้จริงนะ คือเหมือนกับว่าเราเราเราคงไม่ถ้าถ้าทุกคนมองเห็นว่าผู้หญิงคนนี้สวยแล้วเนี่ยแสดงว่า
อืม อืม
คนมันจะจีบเพียบเลย
ครับ
แล้วราคามันจะสูงมาก
เออ
ใช่ไหมเราต้องเลือกแบบใส่ผ้าถุง
ครับ
ทาแป้งธนาคาวนๆอยู่ที่แก้มนั่งยองๆขายหมากพลูอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่เราเห็นว่าสวยอ่ะ
อืม เออ อืม
อ่าเราจะไปเป็นผู้จัดการดาราคนนี้เลยอ่ะ
อืม
นั่นคือคนยังไม่สนใจเอ่อขออนุญาตเอ่ยชื่อหุ้นขึ้นมาสักตัวหนึ่งอย่างเช่น เอ โอ ที ท่าอากาศยานไทยนะครับท่าอากาศยานไทยเนี่ยเป็นหุ้นลักษณะคือหุ้นที่ต้องลงทุนอะไรหนักๆ
อ่า
มันจะมีเฟสที่ต้อง
อืม
invest คือลงทุนเฟส invest และเฟส harvest harvest คือเก็บเกี่ยวนะเฟส
อืม
invest เนี่ยกำไรสุทธิมันจะเหลือน้อย เพราะอะไร เพราะบริษัทต้องลง capex งบลงทุนเยอะๆ
อืม ลงทุนเยอะ ครับ
capex จะกลายเป็นค่าเสื่อมมาลดทอนกำไรสุทธิ
อืม
ทำให้กำไรสุทธิมันไม่ค่อยไปไหน
อืม
อัตรากำไรสุทธิก็จะต่ำๆ ไม่สะท้อนราคาหุ้น หุ้นราคามันจะไม่ไปไหน แต่ทันใดที่ผ่านเฟส invest นะครับจนเขาหยุดลงทุนเพราะสนามบินเขาเสร็จ จนเป็นเฟส harvest คือเริ่มเก็บเกี่ยวด้วยสินทรัพย์ที่มีค่าเสื่อมตัดจน
อือฮึ
peak แล้วมันจะตัดน้อยลง
อืม
แล้วกำไรสุทธิมันจะมากขึ้น เพราะรายได้มันจะไม่ได้ลดทอนโดยค่าเสื่อมมากนัก มันจะวิ่งตรงไปที่ bottom line เลย
อือฮึ
คราวนี้ถ้าหุ้น เอ โอ ที มันก็จะเหินฟ้าเหมือนเครื่องบินเลย
อ่า วันนี้ไปแล้ว
โอ้ไปเยอะมาก
ไปเยอะครับ
ซัดไป สองร้อย กว่า ผมเองยังงง
อือฮึ
ผมยังไม่ไม่ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกัน
อ่าฮะ ซึ่งณวันนี้ก็ยังมีหุ้นหลายตัวที่ยังอยู่ในช่วงของการ อ่า invest อยู่
invest อ่าเราต้องไปหาหุ้นอย่างลักษณะนี้อย่างที่แสบพูดเลยคือหุ้นที่คนอื่นไม่สนใจ
อืม
เพราะ Bottom line คือ net profit กำไรสุทธิมันไม่ดี
อืม
มันโดนถ่วงด้วยการลงทุน
อืม
infrastructure หนักๆอย่างหุ้นสื่อสารก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีลักษณะนี้นะ
อืม
เพราะหุ้นสื่อสารเกือบหลาย ๆ ตัวที่เป็น network ต้องลงทุนโครงข่าย
ครับ
จนกระทั่งค่าเสื่อมของโครงข่ายลดลง แล้วมันจะเก็บเกี่ยว
อืม อืม
มันจะมี cycle ลักษณะนี้เหมือนกัน
อืมซึ่งต้องดูวงจร
ก็ดูวงจร
นี้พี่ก็เคยเคยลงทุนหุ้นแบบ turnaround ด้วย
อ่ะ turn around มันจะไม่เหมือนกับคอนเซปต์นี้สักเท่าไหร่
ครับ
turn around เนี่ยคือหุ้นตัวนั้นต้องมีผลการดำเนินงานที่แย่
อ่ะคือขาดทุนไปเรียบร้อยแล้ว
พี อี หนัก ๆ เลยขาดทุนซ้ำซากขาดทุนเรื่อย
หนักๆครับ
ๆ ส่วนทุนลดลง debt to equity สูง สูงหนี้เยอะๆนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ผ่านชีวิตที่มันดูตกต่ำมาก
โหดร้าย ครับผม
พี อี คำนวณไม่ได้แต่กำลังมีstory
อืม
หรือมีเหตุการณ์บางอย่างนะครับ
อืม
ที่จะทำให้ผลประกอบการของมันพลิกฟื้น
อืม
กลับมาเป็นกำไร ล้างขาดทุนสะสมได้ ลดหนี้ได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ ถ้านักลงทุนเห็น และมัน turn around แน่ ๆ จะให้ผลตอบแทนที่มหาศาล
อือฮึ
แต่แน่นอนความเสี่ยงก็มหาศาลด้วย
ก็มหาศาล
มันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
แต่มันต้องชัดเจนว่ามันจะกลับมา turnaround จริงๆ
อ่ะถูกต้องใช่
ใช่ไหมฮะซึ่งมันก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกัน
ก็มีความเสี่ยงซ่อนอยู่
พี่ชอบลงทุนแบบนี้ด้วยหรือเปล่าฮะหรือว่าไม่เอาเลย
เอ่อมีบ้างแต่เป็นส่วนน้อยมากของพอร์ต
อืม
เป็นส่วนน้อยมากนะครับ
จำเป็นที่ต้องจัดสรรให้มันน้อยๆเพราะว่ามันอันตราย
ถูกต้อง ใช่ เพราะมันอะไร
เออ
คือปีเตอร์ลินช์นะเขาเขาเขียนในหนังสือของเขานะ Beating the Street ว่า
ครับ อืม
ในพอร์ตของเราเนี่ยหุ้นที่จะให้ผลตอบแทนแบบมหัศจรรย์ได้คือ growth stock
อืม
ซึ่งอย่าง growth stock คือเมื่อกี้ที่พี่เล่าให้ฟังว่า ธุรกิจที่ลงทุนโครงข่ายหนัก ๆ หรือลงทุน infrastructure
อืม
ผ่านช่วง invest แล้วไปเข้าช่วง harvest กำไรมันจะวิ่งเหินขึ้นมาเหมือนเครื่องบิน take off เลย ไอ้อย่างเงี้ยคือหุ้น growth
ครับ
มันจะมีช่วงลงทุนแล้วเป็นช่วง growth
อืม
แต่อีกตัวหนึ่งคือหุ้น turn around
อืม
หุ้น turn around คือกิจการมันแบบกำลังจะได้อะไรสักอย่างที่พลิกจากเลวเป็นดี
ครับ
อ่าถ้าเรามีตัวเนี้ย สักตัวหนึ่งในพอร์ต
อืม
อย่ามีเยอะนะ
อืม
อย่ามีเยอะเพราะมันเป็นหุ้นเสี่ยงนะ
ครับ
นักลงทุนระดับโลกบางคนไม่ชอบหุ้น turn around เลยอย่าง Warren Buffett ถึงเคยพูดออกมาว่า
อืม
turn around seldom turn คือหุ้น
อืม
turn around เหรอหุ้นฟื้นตัวเหรอปกติอ่ะไม่ค่อยฟื้นอ่ะก็สลบตลอดอ่ะ
ครับ
มีแต่story อะไรอย่างเงี้ยมันแล้วแต่นักลงทุน
อืมแต่เขาก็กลับ ไปเก็บ Goldman Sachs เหมือนกันนะ <laughs> ครับผมอืม
<laughs> ครับ เงินเขาเยอะเงินเขาเยอะ
ครับผม
อ่า
เอาล่ะทีนี้มาดูกันนิดนึงครับพี่ครับ พี่เคยเจอบริษัทที่มันดีกว่าไหมฮะ
ครับโอเค
ดีกว่าที่เราถือหุ้นอยู่แล้วเราประเมินมูลค่าตามที่เรา list มาอยู่แล้วเพราะพี่ list อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
โอเคครับ
แล้วแล้วพี่จะทำอะไรกับมัน
มี ถอยกลับมานิดนึงเพื่อตอบคำถามนี้นะมันต้องถามมัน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 อยากจะเล่าว่า วี ไอ ขายหุ้นเมื่อไหร่
อ่า
อ่า วี ไอ ซื้อเนี่ยเมื่อกี้เล่ามายาวเหยียดแล้ว
ครับผม
วี ไอ ขายหุ้นด้วย สาม เงื่อนไข หนึ่ง คือหุ้น over value
ครับ
หุ้นดียังไงถ้าแบบซัดไป พี อี สี่สิบ ห้าสิบ
อืม
ผมจะไม่เก็บไว้
เออ
<laughs> มันแพงนะครับ เพราะผมเชื่อว่าภาวะแพงจะอยู่ได้ไม่นานเป็นภาวะชั่วคราว
อือฮึ
สอง ดูผิด
อ้าว
เรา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 คิดว่ามันจะดี
<chuckles> ครับ อืม
แล้วเวลาผ่านไปเรารับรู้ข้อมูลมัน เรารับรู้ผลประกอบการรายไตรมาสมันไม่ดีอย่างที่คิดไว้เลย
อืม
ผมขาย ไม่ว่าจะกำไรหรือขาดทุนอยู่ผมขาย
อืม
ข้อ สาม ข้อสุดท้ายจะเป็นการตอบคำถามของแสบว่า เอ่อ วี ไอ ขายเมื่อเจอหุ้นตัวใหม่ที่ growth ดีกว่า
อืม
อ่าสมมติผมถือหุ้นตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มันเป็นหุ้นดีไหมดีนะครับ แต่ว่ามันกำลังจะเต็มมูลค่าแล้ว
อืม
มันกำลังจะเต็มมูลค่าแล้ว ไปเจออีกตัวหนึ่งที่ upside ดีกว่านะครับ แล้วก็มันจะมี growth ที่ชัดกว่า ผมก็จะต้องเปลี่ยนตัวนี้ไปซื้ออีกตัวหนึ่ง
อืม
ซึ่งซึ่งตัวนี้จะอยู่ในพอร์ต Active
อ๋อ จะอยู่ในพอร์ต active
ใช่ นี่คือการปรับพอร์ตที่ผมบอกว่าต้นปีผมมี สอง ตัวหลักๆ
อืม
ปลายปีผมมี สี่ ตัว เพราะมันมีหนึ่งใน สอง ตัวนี้มันเต็มแล้ว
อือฮึ แล้วพี่มีวิธีการในการโยก
<laughs> มันเต็มแล้ว
โยกมันอย่างไรครับ คือขายเลยหรือเปล่า
โอเค
หรือว่าตั้งรอกี่ไม้
ไม่ได้ขายหรอก
หรือ หรือยังไงครับ?
โอเค ตัวที่เราคิดว่ามันเต็มแล้ว พี่จะขายทุนคืน
อืม
จะขายทุนคืนออกมา แล้วเก็บกำไรเอาไว้ ถ้าเรายังมีมุมมองที่ดีกับหุ้นตัวนี้อยู่นะ
อืม
เราไม่ได้ขายหมดจนหุ้นตัวนี้หายไป เราขายทุนออกมา เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยู่ในพอร์ตหุ้น A ที่ยังอยู่ในพอร์ตตอนนี้มันคือกำไรล้วนๆของเรา
อือฮึ หมายความว่าพี่ต้องได้กำไรเยอะ
เอ่อ
ถึงจะสามารถที่จะ
ก็เป็นไปได้ <laughs> ก็เป็นไปได้
นี่ได้ อะฮะ
อ่า ก็เป็นไปได้อ่ะสมมติยกตัวอย่างนะ สมมติมันกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
เมื่อคุณขายออกมาได้เลย จาก หนึ่งแสน เป็น สองแสน สมมตินะ
อืม
คุณขายทุนคืน หนึ่งแสน ออกมาได้เลย
อืม อือฮึ
หนึ่งแสน ที่เหลือที่อยู่ในหุ้น A คือกำไรล้วนๆ
อืม
ใช่ไหม เพราะฉะนั้น หนึ่งแสน ที่เราดึงออกมา เราไปเข้าหุ้นตัวอื่นที่ upside สูงกว่า
อืม
อ่าที่มี growth สูงกว่า
ครับผม อา ก็ ก็คือขายเฉพาะทุนเอาทุนออกมาแล้วก็ค่อยไปซื้อหุ้นที่เรามอง
ขายเฉพาะทุนใช่ ไปซื้อหุ้น ถูกต้อง
แต่ทีนี้มันบางทีจังหวะมันลงมาพร้อมกันน่ะครับพี่
อ๋อ เว เวลาเราขายเราไม่ได้ขายเพราะตลาดลงหรืออะไร
อะฮะ
อ่า เรา เราขายเพราะเวลาเรานั่ง search หุ้นไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะมีหุ้นบางตัวที่สมมติ อ่า มีหุ้นบางตัวหุ้น B
ครับ
นะครับ ที่เราพบว่าเฮ้ยมันเริ่มมัน under value อยู่ เราไปเจอมัน ยิ่งดูยิ่งใช่
อืม
ว่ามัน under value นะครับ และในอนาคตมันมี growth มันผ่านเกณฑ์ทุกอย่างหมดเลย เราก็มามองหุ้น A อุ๊ย หุ้น A เริ่มเต็มละ เราก็ขายหุ้น A ในส่วนทุนออกมา เหลือแต่กำไรทิ้งไว้
อืม
เพราะเรายังมีมุมมองที่ดีกับหุ้น A อยู่
ครับ
เอาเงินที่ได้เนี่ยไปซื้อหุ้น B
อืม
ก็ทยอยซื้อ ทยอยซื้อไปเรื่อยๆ
ก็เหมือนเดิมก็คือ
ก็เหมือนเดิมครับ
วางไม้ไว้
ก็ทยอยซื้อ
หนึ่งสอง
ใช่ก็ทยอยซื้อ
สาม อย่างอย่างอย่างต่ำต้องสามไม้ไม่เข้าทีเดียว
หรืออาจจะมากกว่าก็ได้ แต่ไม่เข้าทีเดียว
แต่ไม่เข้าทีเดียว
ถูกต้อง
อันนี้เป็นหลักอยู่แล้วที่บอกกันเราเราตั้งแต่ตอนต้น
ใช่ ใช่ใช่
นะครับทีนี้ถามพี่นิดนึงครับผมเวลาพี่ประเมินมูลค่านะฝากกับนักลงทุนไว้
ครับ
พี่ใช้วิธีการไหนในการประเมินมูลค่าหุ้น
โอเค โดยส่วนตัววิธีประเมินมูลค่าวัดมูลค่าหุ้นเนี่ยมันมีหลายแบบ
ครับ
ถ้าแบบใหญ่ ๆ เลยนะมันมี สาม แบบ
อืม
หนึ่ง เขาเรียกว่า reproduction cost of asset หรือบางคนเรียก
อือฮึ
asset base ก็คือดูที่ asset ดูที่สินทรัพย์นะครับ คือเป็นวิธีสร้างใหม่เท่าไหร่ สร้างกิจการนี้เท่าไหร่
อืม
วิธีที่ซึ่งซึ่งเหมาะกับการประเมินมูลค่าหุ้นพวก asset play นะครับ เป็นหุ้นสินทรัพย์ สอง discount cash flow
อืม
คือคิดลดเงินเงินกลับมา
กระแสเงินสดกลับมาครับผม
อ่าซึ่ง บางคนก็เอา dividend มา discount เป็นมูลค่าหุ้น บางคนก็คำนวณ free cash flow คือกระแสเงินสดอิสระและ discount กลับมา ซึ่งวิธีนี้ broker analyst ชอบ
อือฮึ
นะครับ แต่สำหรับพี่พี่มองว่ามันเป็นท่ายาก และมันมีความเอ่อเรียกว่ามีความเหวี่ยงสูงใช่
อืม ผิดพลาดสูงอือฮึ
การคำนวณค่า WACC การประเมิน EBIT ในอนาคต การประเมิน CAPEX ในอนาคต ตัวแปรมันเยอะมากนะ
อืม
วิธีที่ สาม พี่จะใช้วิธีนี้คือ relative relative valuation หรือ market comparison ก็ได้แล้วแต่คนเรียกก็คือพวกประเมินค่า
อือฮึ
พี อี
ครับผม
นะครับ หรือ พี อี จี
อืม
นะครับ พี อี จี ratio เนี่ย ปกติจะใช้ พี อี จี
อืม
ก็คือลงทุนในหุ้นที่ค่า พี อี นะครับ เทียบกับค่า growth แล้วสมศักดิ์ศรี
อืม
ถ้า พี อี ยี่สิบ earning growth ต้องเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่งั้นถือว่าไม่สมศักดิ์ศรีก็ไม่ควรซื้อ
อืม การ growth กับทางด้านของ dividend บางทีมันก็ต่างกัน เพราะถ้าเกิด growth มาก
ครับ
dividend ก็อาจจะน้อย ระหว่างพี่ดู growth กับดู dividend พี่จะชอบอะไรมากกว่า
โอเค แนวแนวพี่จะไม่ดู dividend นะ
ไม่ดู dividend เลย
ไม่ดู dividend เลย
ชอบ growth กว่า
อ่าครับ เพราะจริง ๆ แล้วเนี่ย ตัว dividend นะ ที่หุ้นที่ปันผลออกมาเนี่ย ถ้าเขาไม่ได้ปันผล มันก็อยู่ในกำไรสะสม
อืม
ของงบกิจการนั่นแหละ
อืม
ถ้ากิจการมีความสามารถในการแสวงหาการเติบโตนำเงินก้อนเดียวกันนั้นน่ะแทนที่จะจ่ายคืนผู้ถือหุ้นทั้งหมดเนี่ย ก็เอามาลงทุนเพื่อให้ได้ ผลตอบแทนที่สูงขึ้นอย่างเช่น Berkshire Hathaway เนี่ย
อืม
เป็นหน่วยลงทุนที่ไม่เคยจ่าย dividend เลย แต่มูลค่า
อืม
เอ็น เอ วี มันโคตรสูงเลยใช่ไหม
เออ <laughs> เพราะฉะนั้นเพราะเขาเอาเงินมาลงทุนเรื่อยๆลงทุนเรื่อย
แพง ลงทุนตลอดแล้วก็สร้างผลตอบแทนทบต้นอย่างมหัศจรรย์มาโดยตลอด
ๆมหัศจรรย์ของการทบต้นอีกแล้วนะฮะนี่ก็คือทิศทางในการลงทุนของพี่นิ้วโป้งนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับ
ใช่ ครับผม ยินดียินดี
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับแสบครับ